ใหญ่ครับยำใหญ่ใส่สารพัดครับตอนนี้ครับศอกครับบรรจงฟันอีกทีหนึ่งฟันอีกทีโอเละครับตอนนี้มาฟันฟันอีกที
พยายามฮุกซ้ายดักเอาไว้เตะซ้ายสูงครับ ต่อยซ้ายลำตัวศอกขวาบนสับศอกขวาไปดักเอาไว้ครับหมัดขวาซ้ายครับแทงเข่าขวาครับอึดถึกทนดีเหลือเกินครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายหมัดขวาโดนกับปั้นขวาครับหมัดขวาของ ไอ้ยอดไอคิวยอดไอคิวเตะขวาขึ้นมาโดนกับเตะมาแทงเข่าซ้ายสับศอกขวาครับศอกขวาโอ้
ชุดนี้ชุดนี้ปิดเกมไหมปิดเกมไหมครับติดอยู่ที่มุมสับสับสับแล้วเสียบเอาสับไปก่อนต่อยอีกทีฟันฟันซ้ายฟันขวาครับฟันเข้าไปครับแต่ยังมีโต้ครับโอ้โหดูครับยังมีโต้ครับไม่มียอมคิว
คือไม่
อยากจะน็อกให้ได้ครับแต่ว่าสุด
มีครบทุกอย่างที่ออกไป ก็เป็นยอดไอคิวนะครับ